รักตัวเองให้เป็นแล้วคุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ใครอีกเลย เมื่อคุณรักตัวเองคุณจะรู้จักคุณค่าและไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจได้ง่ายๆ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ TheRichman101 ช่องที่พูดเรื่องความสุขความเข้าใจและการเติบโตจากภายใน ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องวิ่งไล่ใครบางคนเพื่อให้เขายอมรับคุณ หรือถ้าคุณกำลังตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง คลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหามานาน เพราะวันนี้ผมอยากชวนคุณ มาฟัง9หลักคิดสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากภายใน เมื่อคุณรักตัวเองให้เป็น คุณจะไม่ต้องไล่ตามความรักจากใครอีกเลย และนี่คือเนื้อหาจากใจที่ผมตั้งใจพูดกับคุณ ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 รักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง การรักตัวเองไม่ใช่คำพูดหวานๆที่เอาไว้ปลอบใจตัวเอง แต่คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ทุกคน มันคือการเข้าใจว่าคุณมีคุณค่า แม้ในวันที่ไม่มีใครยอมรับ แม้ในวันที่คุณล้มเหลว และแม้ในวันที่คุณยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่า ฉันดีเลิศ แต่คือการมองเห็นข้อดีและข้อเสียของตัวเอง แล้วยอมรับมันทั้งหมดโดยไม่ตัดสินตัวเองแรงเกินไป หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตในการวิ่งไล่หาใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าของเขา แต่กลับลืมไปว่า สิ่งแรกที่เราควรทำคือการมองเห็นตัวเองให้ได้ก่อน ทุกท่านที่รับชมลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวเองแล้ว จะมีใครมองเห็นคุณค่าในตัวคุณได้ การรักตัวเอง ยังหมายถึงการกล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำร้ายจิตใจ การกล้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย และการไม่ยอมลดค่าตัวเองเพียงเพื่อรักษาใครบางคนไว้ในชีวิต เมื่อคุณรักตัวเอง คุณจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ คุณจะไม่ยอมให้อีกฝ่ายเป็นศูนย์กลางของความสุขทั้งหมดในชีวิตคุณ คุณจะมีพลังที่จะยืนอยู่ได้แม้ไม่มีใครยืนเคียงข้าง เพราะคุณรู้ว่าคนที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณเอง รักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการดูแลและเคารพชีวิตของตัวเอง ในแบบที่ไม่เบียดเบียนใคร คุณจะเริ่มกล้าทำตามฝัน กล้าปล่อยวางคนที่ไม่เห็นค่า กล้าอยู่กับความเงียบโดยไม่รู้สึกเดียวดาย และที่สำคัญคุณจะหยุดวิ่งไล่ใครก็ตามที่ไม่เห็นค่าคุณ เพราะคุณรู้ว่าถ้าคนคนนั้นไม่เห็นคุณค่า ก็ไม่คู่ควรกับความรักของคุณตั้งแต่แรก การรักตัวเอง คือหลักฐานของความสัมพันธ์ที่ดีในทุกมิติ ทั้งกับคนรักเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว และที่สำคัญกับตัวคุณเอง ถ้าคุณเริ่มจากภายใน โลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาให้คุณ และในวันที่คุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะไม่รู้สึกอยากวิ่งตามใครอีกเลย เพราะคุณจะรู้ว่า คุณคือคนที่คุณรอคอยมาตลอดอยู่แล้ว ผมอยากบอกทุกท่านว่า รักตัวเองก่อนแล้วโลกจะรักคุณเอง ข้อที่ 2 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ คือการมองไปรอบตัวแล้วเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เรามักจะเห็นภาพชีวิตของคนอื่นที่ดูสมบูรณ์แบบ จากโซเชียลมีเดีย จากคำพูดของคนรอบข้างหรือจากความสำเร็จที่เขาแสดงให้เราเห็น แล้วเราก็เผลอเอามันมาเทียบกับตัวเองในวันที่ยังไปไม่ถึงไหน แต่ความจริงคือ ไม่มีใครใช้ชีวิตเหมือนกัน ทุกคนมีเส้นทางเวลาโอกาสและเงื่อนไขของชีวิตที่ต่างกันออกไป เหมือนหนังแต่ละเรื่องที่มีบทมีตอนมีจุดหักมุมไม่เหมือนกัน คุณอาจเห็นแค่ฉากที่คนอื่นยิ้ม แต่คุณไม่รู้ว่าเขาเคยร้องไห้มากี่ครั้ง คุณเห็นแค่ภาพความสำเร็จ แต่คุณไม่ได้เห็นความพยายามที่เขาทุ่มเทมานานหลายปี การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จึงไม่ยุติธรรมกับตัวคุณเองเลย เพราะคุณกำลังตัดสินทั้งชีวิตของตัวเอง จากเศษเสี้ยวของชีวิตคนอื่น เมื่อคุณเปรียบเทียบตัวเองมากเกินไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณต้องวิ่งให้ทันคนอื่นตลอดเวลา คุณจะเริ่มกดดันตัวเอง คุณจะเริ่มหมดพลังและที่สำคัญ คุณจะเริ่มไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง แทนที่จะเปรียบเทียบ ลองหันกลับมาเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวาน ดูว่าคุณโตขึ้นแค่ไหนเข้าใจชีวิตมากขึ้นแค่ไหน แม้เพียงวันละนิดนั่นก็คือความก้าวหน้าแล้ว ทุกคนมีจังหวะเวลาเป็นของตัวเอง บางคนประสบความสำเร็จตอนอายุ 25 บางคนเริ่มต้นใหม่ตอนอายุ 40 ไม่มีใครช้าไปสำหรับความฝันของตัวเอง และไม่มีใครเร็วไปสำหรับการเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม หยุดเปรียบเทียบไม่ได้แปลว่าไม่พัฒนา แต่คือการเลือกโฟกัสกับเส้นทางของตัวเอง และให้คุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ไม่ต้องมีชีวิตแบบใคร และไม่จำเป็นต้องไล่ตาม ใคร เพื่อพิสูจน์ว่าคุณคู่ควร เพราะความจริงคือแค่คุณยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น และพัฒนาตัวเองในแบบที่เหมาะกับชีวิตคุณนั่นก็เพียงพอแล้ว เมื่อคุณหยุดเปรียบเทียบ คุณจะรู้สึกเบาขึ้น คุณจะมีพื้นที่ในใจสำหรับการเติบโต และคุณจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตของคุณมีคุณค่าในแบบของมันเอง และที่สำคัญที่สุดคุณจะหยุดวิ่งไล่ใคร เพราะคุณไม่ต้องการยืนยันตัวตนผ่านสายตาของใครอีกต่อไป สำหรับข้อนี้ผมอยากบอกไว้ว่า คุณคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ข้อที่ 3 ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบ และก็ไม่มีใครจำเป็นต้องเป็นแบบนั้น แต่น่าแปลกที่เรามักตั้งมาตรฐานกับตัวเองไว้สูงเกินจริง เราอยากเป็นคนที่เก่งเสมอ ไม่พลาดไม่ผิดไม่พัง แต่ชีวิตจริงไม่ใช่แบบนั้น คุณจะมีวันที่คุณทำผิดพลาด คุณจะมีวันที่คุณรู้สึกไม่เก่งพอ คุณจะมีวันที่คุณล้มเหลวและนั่นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะความไม่สมบูรณ์แบบ คือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ คือสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้และเติบโต คือสิ่งที่ทำให้คุณเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ได้มีแค่เส้นเดียว การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากความกดดันที่ไม่จำเป็น คือการบอกกับตัวเองว่า ฉันดีพอแม้ในวันที่ยังไม่ถึงเป้าหมาย คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร ไม่ต้องสวยกว่าใคร ไม่ต้องประสบความสำเร็จแบบใคร แค่เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่พยายามและซื่อสัตย์กับตัวเองก็พอแล้ว ยิ่งคุณพยายามปิดบังข้อบกพร่องของตัวเอง ยิ่งคุณรู้สึกว่าต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้ใครยอมรับ คุณก็จะยิ่งห่างไกลจากความสุขที่แท้จริง แต่ถ้าคุณกล้าหันมาเผชิญหน้ากับมัน กล้ายิ้มให้กับข้อผิดพลาด กล้ายอมรับว่าฉันก็มีด้านที่ไม่ perfect เหมือนกัน คุณจะรู้สึกโล่งขึ้นมั่นใจมากขึ้น และเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่พยายามเป็นทุกอย่าง แต่คนเราจะดึงดูดกันได้จริงๆ เมื่อเราเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ในแบบที่ไม่ต้องซ่อนความไม่สมบูรณ์ไว้เบื้องหลัง ความผิดพลาดในอดีตไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่า สิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ความสามารถ และข้อเสียบางอย่างของคุณอาจเป็นเสน่ห์สำหรับใครบางคนก็ได้ จงเรียนรู้ที่จะรักตัวเองทั้งในวันที่เก่ง และในวันที่ยังต้องเรียนรู้ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ เพื่อที่จะมีคุณค่า เมื่อคุณยอมรับทุกแง่มุมของตัวเอง คุณจะไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น คุณจะหยุดพยายามเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ และคุณจะหยุดวิ่งไล่คนที่คุณคิดว่าเขาดีกว่าคุณ เพราะคุณจะรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใคร นอกจากเป็นตัวเอง ความไม่สมบูรณ์แบบคือเสน่ห์ของชีวิต ข้อที่ 4 ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต ก่อนจะเข้าเรื่องผมอยากถามคุณสักคำถามหนึ่ง ตอนนี้คุณกำลังเดินไปข้างหน้า เพราะรู้ว่ากำลังจะไปไหน หรือแค่เดินเพราะไม่อยากยืนอยู่กับที่ หลายครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า ท้อใจ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีศักยภาพ แต่เพราะเราไม่รู้ว่าที่เรากำลังพยายามอยู่นั้นเพื่ออะไร บางคนใช้ทั้งชีวิตวิ่งไล่ตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดี แต่มารู้ตัวอีกทีก็หลงทางไปไกลจากตัวตนของตัวเองมากแล้ว สิ่งที่ผมอยากชวนคุณทำวันนี้ คือกลับมาถามตัวเองให้ชัด ว่าในชีวิตนี้คุณอยากมีชีวิตแบบไหนกันแน่ ไม่ต้องเอาคำตอบที่ดูดี ไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรู เอาความรู้สึกจริงๆที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละ คุณอยากตื่นมาทำงานที่รักทุกวันไหม อยากใช้เวลาอยู่กับคนที่เข้าใจคุณหรือเปล่า อยากมีชีวิตที่เรียบง่ายแต่สงบสุขหรือไม่ คุณผู้ฟังทุกคนรู้ไหมครับว่าคำถามเหล่านี้แหละ จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เพราะเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะรู้ว่าควรเลือกทำอะไร และควรปล่อยอะไรทิ้งไป คุณจะเริ่มใช้เวลาอย่างมีค่า ใช้พลังอย่างมีทิศทาง และเลือกคนที่อยู่ข้างๆคุณอย่างมีเหตุผล ในทางกลับกันถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัด คุณจะรู้สึกเหมือนถูกพัดไปตามกระแส ใครชวนไปทางไหนคุณก็ไป ใครบอกว่าควรทำอะไรคุณก็ทำ แต่ลึกๆแล้วคุณไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นเหมาะกับคุณจริงไหม การมีเป้าหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องหวือหวา มันแค่ต้องชัดเจนสำหรับคุณ อยากมีชีวิตเรียบง่าย นั่นก็คือเป้าหมาย อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น นั่นก็คือเป้าหมาย อยากมีรายได้พอเลี้ยงตัวโดยไม่ต้องเป็นหนี้ นั่นก็ใช่เป้าหมายเหมือนกัน แค่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆจากชีวิต คุณก็จะไม่ต้องเหนื่อยไปวิ่งไล่ตามเป้าหมายของคนอื่น และเมื่อคุณชัดเจนกับตัวเอง คุณจะไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่รู้ว่าจะพาคุณไปที่ไหน คุณจะไม่เสียพลังให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่มีทิศทาง และคุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ใคร เพียงเพราะกลัวหลงทาง เพราะคุณมีเข็มทิศในใจที่ชี้นำอยู่เสมอ และเข็มทิศนั้นไม่ใช่ของใครที่ไหน แต่มันอยู่ในตัวคุณเอง จงใช้มันให้ดีแล้วคุณจะพบว่า การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่เพียงแค่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ แต่มันยังช่วยกรองคนและสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตคุณด้วย อีกคำที่ผมอยากบอกไว้กับท่านที่กำลังรับฟังนะครับ ว่า เป้าหมายคือแผนที่นำทางชีวิต ก่อนเราจะไปต่อกันในข้อถัดไป ผมอยากให้คุณหลับตาสักครู่ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ลองถามใจตัวเองดูว่า คุณดูแลตัวเองดีพอหรือยัง ในทุกๆวันคุณให้เวลากับคนอื่นมากแค่ไหน แต่ให้เวลากับตัวเองเท่าไหร่ บางคนทุ่มเทให้กับงานครอบครัวหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ แต่กลับลืมดูแลสุขภาพตัวเอง ลืมฟังเสียงของหัวใจตัวเอง และลืมไปว่าร่างกายและจิตใจเราก็มีขีดจำกัด วันนี้ผมอยากชวนคุณ มาฟังกันต่อในข้อถัดไป ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 5 ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราทุกคนต่างก็อยากให้ทุกอย่างในชีวิตเป็นไปตามแผน อยากให้คนรักเราเหมือนที่เรารัก อยากให้สิ่งที่เราทุ่มเทได้ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ อยากให้ชีวิตราบรื่นไม่ผิดพลาด แต่ความจริงของชีวิตคือ เราควบคุมไม่ได้ทุกอย่าง คุณควบคุมอากาศไม่ได้ คุณควบคุมความคิดของคนอื่นไม่ได้ คุณควบคุมอดีตที่ผ่านไปแล้วไม่ได้ และในหลายครั้งคุณยังควบคุมแม้แต่หัวใจตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำ สิ่งที่เราทำได้จริงๆ คือการควบคุมการตอบสนองของตัวเอง เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การฝืนควบคุมทุกอย่างทำให้คุณเหนื่อยกว่าที่ควร เครียดกว่าที่จำเป็น และสูญเสียพลังไปกับสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในมือคุณเลยตั้งแต่แรก ลองนึกถึงเวลาที่คุณพยายามเปลี่ยนใครสักคน พยายามให้เขาเป็นในแบบที่คุณอยากให้เป็น สุดท้ายคุณได้แค่ความผิดหวัง เพราะการเปลี่ยนใคร ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีอำนาจทำได้ สิ่งที่คุณทำได้จริงๆ คือเลือกจะอยู่หรือเดินออกมา เลือกจะเข้าใจหรือเลือกจะปล่อยวาง บางครั้งการปล่อยวาง ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเราเข้าใจว่า มันไม่ใช่สิ่งที่ควรแบกไว้อีกต่อไป ลองคิดดูสิ คุณเคยเก็บความผิดพลาดในอดีตไว้กับตัวเองนานแค่ไหนแล้ว คุณเคยโทษตัวเองเรื่องบางเรื่องซ้ำๆไหม คุณยังคาดหวังให้บางคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า คำถามเหล่านี้ถ้าคุณตอบว่าใช่ นั่นแปลว่าคุณกำลังแบกบางอย่างที่หนักเกินไปไว้ในใจ การปล่อยวาง ไม่ใช่การลืม แต่คือการปลดปล่อยความรู้สึกผูกพันที่ไม่จำเป็น เพื่อให้หัวใจคุณมีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ และเมื่อคุณเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คุณจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้นโล่งขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณจะหยุดวิ่งไล่ความสัมพันธ์ที่บีบคั้น หยุดไล่ตามอดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ และหยุดไล่ตามคำยอมรับจากคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณ เพราะตอนนั้นคุณจะรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างเพื่อที่จะมีความสุข ปล่อยวางเพื่อให้ชีวิตเบาและสดใส ก่อนจะไปต่อผมอยากให้คุณลองมองตัวเองในกระจก ไม่ต้องสนใจว่าผิวคุณจะเรียบไหม หน้าตาคุณจะหล่อสวยแค่ไหน หรือคุณจะใส่เสื้อผ้าแบรนด์อะไร แค่มองให้ลึกลงไป คุณเห็นแววตาคนที่เหนื่อยล้าไหม คุณเห็นใครบางคนที่พยายามเข้มแข็งทุกวันไหม บางครั้งสิ่งที่เราขาด ไม่ใช่กำลังใจจากคนอื่น แต่มันคือความใส่ใจจากตัวเราเอง ชีวิตที่ดีมันเริ่มต้นจากตรงนั้น จากการดูแลตัวเองให้ดีพอ ทั้งภายนอกและภายใน และวันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องนั้นกันครับ ข้อที่ 6 ดูแลร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนรถยนต์ ร่างกายก็คือเครื่องยนต์ และจิตใจคือพวงมาลัยที่บังคับทิศทาง ต่อให้รถหรูแค่ไหนถ้าน้ำมันหมดเครื่องยนต์พังหรือพวงมาลัยเสีย คุณก็ไปต่อไม่ได้ ชีวิตก็เช่นกัน ต่อให้คุณมีเป้าหมายมีความฝัน มีความสัมพันธ์ที่ดีแค่ไหน ถ้าคุณละเลยการดูแลตัวเองคุณจะหมดแรงก่อนจะไปถึงจุดหมายเสียก่อน การดูแลร่างกาย ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหรือสุขภาพภายนอก แต่เป็นเรื่องของการให้เกียรติร่างกายที่พาเรามาไกลขนาดนี้ นอนให้พอกินอาหารดีๆ ขยับตัวบ้างไม่ฝืนร่างกาย สิ่งเล็กๆพวกนี้ คือการแสดงออกถึงความรักที่แท้จริงต่อตัวคุณเอง และอย่าลืม ร่างกายไม่ใช่เครื่องจักร มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อทำงานตลอด 24 ชั่วโมง การพักผ่อนไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือพลังที่จำเป็นเพื่อให้คุณสู้ต่อได้ในวันพรุ่งนี้ ขณะเดียวกัน อย่าลืมดูแลจิตใจของคุณด้วย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบและการแข่งขัน คุณอาจหลงลืมไปว่าใจคุณก็เหนื่อยเหมือนร่างกาย ลองเงียบลงบ้าง อยู่คนเดียวบ้าง ถามใจตัวเองว่ากำลังรู้สึกอะไร แล้วก็ยอมให้ตัวเองได้พักจากความวุ่นวายบ้าง การดูแลจิตใจไม่ได้แปลว่าต้องแฮปปี้ตลอดเวลา แต่คือการซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับได้แม้วันที่คุณเศร้าสับสนหรืออ่อนแอ วันไหนเหนื่อยก็แค่หยุด วันไหนท้อก็แค่หายใจลึกๆแล้วค่อยเริ่มใหม่ เมื่อคุณเริ่มดูแลตัวเองจริงๆ คุณจะสังเกตได้เลยว่า คุณไม่ต้องการการยอมรับจากใครมากเท่าเดิม คุณไม่ต้องวิ่งไล่ใครเพื่อให้รู้สึกว่าคุณมีค่า เพราะความมั่นคงไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นให้ แต่มาจากการที่คุณรักและเคารพตัวเองในทุกวัน ผมเองขอบอกเลยครับว่าถ้าเรารักษาร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะแจ่มใส ข้อที่ 7 เรียนรู้จากความล้มเหลว เราทุกคนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าต้องสำเร็จ ต้องทำให้ได้ต้องไม่พลาดต้องไม่แพ้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครเดินบนเส้นทางที่ราบเรียบตลอดเวลา คุณจะพลาด คุณจะล้ม คุณจะเสียใจและคุณจะรู้สึกไม่เป็นตัวเองในบางวัน แต่อย่าลืมว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณไร้ค่า แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเรียนรู้มากขึ้น ทุกครั้งที่ล้ม คุณได้รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควร คุณได้เข้าใจว่าบางความพยายามก็ไม่ใช่เส้นทางของคุณ และคุณได้รู้จักตัวเองมากกว่าตอนที่คุณสำเร็จเสียอีก บางคนกลัวล้มจนไม่กล้าก้าว บางคนผิดพลาดแล้วไม่ให้อภัยตัวเอง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ คุณจะเห็นว่าไม่มีความผิดพลาดไหนสูญเปล่าเลย ล้มหนึ่งครั้ง อาจเท่ากับเรียนรู้หนึ่งบทใหญ่ และถ้าคุณลุกขึ้นได้ คุณจะกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิมแน่นอน จงอย่าเอาความล้มเหลว มาสรุปค่าของคุณทั้งชีวิต เพราะคุณไม่ได้มีค่าตอนที่คุณทำสำเร็จเท่านั้น แต่คุณมีค่าแม้ในวันที่คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้ว มันยังไม่สำเร็จเลยด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญคือหลังจากล้มคุณเรียนรู้อะไร และคุณพร้อมจะเปลี่ยนมันเป็นพลังในก้าวต่อไปหรือไม่ อย่ากลัวคำว่าเริ่มต้นใหม่ เพราะทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำอีก และบางครั้งการเริ่มใหม่หลังจากล้ม ก็คือจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงที่สุดในชีวิต ถ้าวันนี้คุณยังจมอยู่กับความผิดพลาด ผมอยากให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ใช่ความล้มเหลวของฉัน ฉันคือคนที่กำลังเติบโตจากมัน และจำไว้ว่าไม่มีความสำเร็จไหนที่ไม่เคยผ่านความล้มเหลวมาก่อน เพราะฉะนั้นอย่าวิ่งหนีมัน แต่อย่าปล่อยให้มันดึงคุณไว้กับที่เช่นกัน ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ครับว่า ความล้มเหลวคือก้าวแรกของความสำเร็จ ผมอยากชวนคุณถามตัวเองสั้นๆว่า คุณกำลังอยู่ท่ามกลางคนที่รักคุณ หรือแค่คนที่คุณพยายามให้เขารัก บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าอะไรทำให้เราเหนื่อย จนกว่าจะลองถอยออกมาเงียบๆแล้วมองย้อนกลับไป คุณอาจพยายามเต็มที่เพื่อให้บางคนเข้าใจคุณ แต่ลืมไปว่าคนที่เข้าใจไม่ต้องพยายามอะไรมากเลย วันนี้ผมอยากพาคุณไปสู่บทเรียนสำคัญอีกเรื่อง ที่หลายคนมองข้าม แต่มันส่งผลกับคุณภาพชีวิตอย่างลึกซึ้ง ข้อที่ 8 เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เติมเต็มไม่ดูดพลัง คุณเคยรู้สึกไหมว่าแค่คุยกับใครบางคนไม่กี่นาทีก็หมดพลังทั้งวัน ในทางกลับกัน บางคนแค่ยิ้มให้หรือฟังคุณโดยไม่ตัดสิน คุณก็รู้สึกสบายใจขึ้นได้อย่างบอกไม่ถูก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือพลังของสภาพแวดล้อม คนรอบตัว บทสนทนาที่คุณเลือกคุย คอนเทนต์ที่คุณเสพ สถานที่ที่คุณใช้เวลาอยู่เป็นประจำ ทั้งหมดนี้กำลังหล่อหลอมคุณอยู่ทุกวัน โดยที่บางทีคุณไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกในแง่ร้าย เอาแต่บ่นตัดสินคนอื่น หรือข่มคุณตลอดเวลา อย่าแปลกใจถ้าคุณเริ่มหมดไฟ หรือเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองไปทีละนิด ตรงกันข้ามถ้าคุณอยู่กับคนที่เชื่อในตัวคุณ รับฟังด้วยใจจริงสนับสนุนโดยไม่ตัดสิน คุณจะเติบโตโดยไม่ต้องดิ้นรน แค่เพราะคุณรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่แค่การนั่งหน้ากระจกแล้วพูดว่า ฉันดีพอ แต่รวมถึงการเลือกคนและสถานที่ที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องทนกับพลังลบ เพียงเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครอีก การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผิด มันไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณลืมไปว่าแท้จริงแล้วคุณเข้มแข็งแค่ไหน และจงจำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือก ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ท่ามกลางพลังแบบไหน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ากำลังหายใจลำบากในที่ที่คุณอยู่ นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเดินออกมา เพื่อไปอยู่ในที่ที่คุณเติบโตได้อย่างแท้จริง เพราะคนที่รักตัวเองได้จริง ไม่ใช่คนที่อยู่กับทุกคนได้ แต่คือคนที่กล้าเลือกว่าใครควรอยู่ในชีวิตเขาบ้าง ข้อที่ 9 รู้จักคุณค่าของตัวเองแล้ว คุณจะไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อใครอีกเลย สุดท้ายนี้ ผมอยากให้คุณหลับตาแล้วนึกถึงภาพตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ไม่ใช่ดีที่สุดตามมาตรฐานใคร แต่คือเวอร์ชั่นที่คุณรู้สึกภูมิใจที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องมีพร้อมทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ใครๆก็ยอมรับ แต่คุณต้องรู้ว่า คุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง การรู้คุณค่าของตัวเอง คือหลักฐานของการรักตัวเองที่แท้จริง มันไม่ใช่คำพูดปลอบใจ แต่มันคือการรู้ชัดว่าคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามใครเพื่อพิสูจน์ว่าคุณคู่ควร คุณไม่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่ต้องยอมลดศักดิ์ศรีเพื่อให้ใครเห็นคุณ ไม่ต้องทำในสิ่งที่ขัดกับความเป็นตัวเอง เพียงเพราะกลัวจะไม่เป็นที่รัก เมื่อคุณรู้ว่าคุณมีค่า คุณจะกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่เหมาะ กล้าเดินออกจากพื้นที่ที่บั่นทอน และกล้าเลือกรักตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครรัก คนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า เขาจะไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่เป็นคนที่มั่นคงในความเงียบ และไม่ต้องการเสียงปรบมือจากใคร เพื่อยืนยันว่าเขาดีพอ เพราะเขารู้ว่า เขาดีพออยู่แล้ว โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข และถ้าวันหนึ่งคุณได้รู้สึกแบบนั้น คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ใครอีกเลย เพราะคุณจะเป็นคนที่เดินอยู่บนเส้นทางของตัวเองอย่างสง่างาม และนั่นคือความงามที่ใครก็ปลอมไม่ได้ คนที่รู้คุณค่าตัวเองจะไม่มีวันยอมเป็นเงาของใคร สรุปสั้นทั้ง 9 ข้อ รักตัวเองให้เป็นแล้ว คุณจะไม่ต้องวิ่งไล่ใครอีกเลย 1. หยุดขอความรักจากคนที่ไม่เห็นคุณค่า เพราะรักที่แท้จริงไม่ต้อง ร้องขอ 2. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะคุณกำลังเดินบนเส้นทางของคุณเอง 3. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เพราะนั่นคือเสน่ห์ของความเป็นมนุษย์ 4. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต เพื่อให้รู้ว่าควรไปต่อกับใครและจากลาใคร 5. ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เพื่อให้ใจคุณมีที่ว่างสำหรับสิ่งที่ควรอยู่ 6. ดูแลร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ เพราะคุณคือบ้านหลังเดียวที่คุณต้องอยู่ไปตลอดชีวิต 7. เรียนรู้จากความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุด 8. เลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เติมเต็ม เพราะคุณมีสิทธิ์เลือกพื้นที่ที่คุณเติบโตได้ 9. รู้จักคุณค่าของตัวเอง เพราะคุณคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากขอบคุณจากใจจริง เพราะมันแปลว่าคุณให้เวลากับตัวเอง ให้โอกาสตัวเองในการเข้าใจและเริ่มต้นรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง จงจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ใครรัก แต่คุณต้องเป็นตัวเองในแบบที่คุณรัก แล้วคนที่เหมาะสมจะเดินเข้ามาในชีวิตคุณเอง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง TheRichman101 เพื่อรับฟังคำพูดดีๆ ที่จะเติบโตไปพร้อมกับคุณในทุกสัปดาห์ และอย่าลืมแชร์ต่อให้ใครบางคนที่คุณอยากให้เขารักตัวเองให้เป็น ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจ TheRichman101 สวัสดีครับ